กล่องลูกจะได้ทั่วกันนะ
อ่ะ เดี๋ยวกลับกล่องก่อน อ่ะกา อ่า จูนมาอันนี้ดีกว่าไหม ไลฟ์สดเครื่องพ่ออยู่อ่ะ จูนได้คุยบ้างเออ
อ๋อ
จูนได้คุยอ่ะ อ่า
เพิ่งไลฟ์เหรอ
ใช่ เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ได้ทั่วกัน ได้ทั่วกันลูก
สวัสดีค่ะ
เข้าแถวมาเลยนะครับเข้าแถวมาเลยครับ
เว้นระยะห่างหน่อยนะคะ ต้องมาแจกทุกวันแล้วมั้ง แจกได้ถ้ามีงานเข้าเยอะๆหน่อยนะคะ
ถามอาจารย์น้ำพริกแม่นั่นน่ะ
มีเอา เก่งของจริงอ่ะ ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยสองร้อยกว่ากล่องเร็วมากเลยค่ะ
ร้อยกว่า
ตอนช่วงเย็นเนี่ยคนเยอะมาก แต่ระวัง ระวังคนมุง ใช่รถ
ช่วงเย็นคนเยอะอะ ทำงานบ้างอะไรบ้างเขาเลิกไหมอ่ะ
อันนี้เขาเขาจะเอาหรือเปล่ามันรถมาติด
อันนั้นก็มา อ่า
ใช่ ใช่เขามารับไปแล้ว
น่ากลัว
ใช่น่ากลัว
ขนขึ้นเลยอ่ะ ขนลุกเลยอ่ะ
กลัวโควิด
เออ สงสารคนที่บ้าน
ขนาดหนูฉีดไปแล้วสองเข็มยัง
ไม่ พี่ที่บ้านอ่ะ ฉีดสองเข็มซีโนแวคสองเข็มติดแล้วตอนนี้เพราะว่าติดจากภรรยา อ่า ภรรยาทำงานโรงงานแล้วตรวจแล้วติดแล้วตอนนี้พี่ฉีดสองเข็มก็ติดเหมือนกัน
เอาไปแล้วค่ะ
แต่น่าว่าจะอาการมันไม่รุนแรงอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ ระวังคนมุงด้วยบอกว่าให้รีบแจกรีบอะไร
เนี่ย
ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ตอนแรกยังแบบว่าจัดการระบบได้ดี ตอนนี้ ตอนนี้คนเริ่มเยอะมากแล้ว เดี๋ยวข้าวจะหมดแล้ว มีข้าวมีน้ำค่ะ สาธุนะคะ สาธุค่ะ อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ปากซอยอุดมสุข สี่สิบสี่ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่าช่วงเย็นๆ ก็จะมีวีนมี ใกล้หมดแล้วค่ะ <laughs>
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นี่ต้องถ่ายรูปแบบ distancing หน่อยนะคะ เว้นระยะห่างนิดนึง ใครที่ แจกที่ไหน แจกที่อุดมสุขค่ะพี่ ค่ะพี่เกม
มาเลยครับมาเลยครับ
<laughs> มา ได้
แล้วหมูกระเทียมไม่ได้
ขอให้เจริญเจริญขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
หมูกระเทียมอยู่ข้างหน้าน่ะย่า
ครับผม
ว่าไงว่าไง
โอเค เอ๊
ของส่งที่ไหน
พี่เก่งไหมให้ให้ให้เด็ก
ของอะไร
ของส่งที่คอนโด
จอยจอย
เออมันเก็บเงินปลายทางเหรอ
จอยอ๋อให้เด็กอีกกองนี่มาตรงคนแม่อะไรกองเหลือหรอก
จ่ายยังไงอะทีนี้พี่อยู่ข้างนอกอะเด
เข้าไปแล้ว
ให้เด็กอีกกองดิมันกินได้ไหมหมูกระเทียมไหมเลย
อะไรอ่ะ
สั่งกางเกงไว้
อ๋อ
เอาไปอีกกล่องไหมคะ นี่
สวัสดีครับ
เออโอนได้ไหมแล้วเดี๋ยวฝากไว้ที่ยามเลย
หมดไวมากเลยใช่สองร้อยแป๊บเดียวเนาะ
ใช่ข้าวหมดไวมาก
ย่าบอกต้องแจกทุกวันแล้วพ่อ
แจกทุกวันก็เดือนหนึ่งประมาณสามแสน
เกมเกม
ถ้าเกิดรายได้สักประมาณเดือนหนึ่งสัก สักล้าน สักสามล้านโอเคเลยอ่ะแจกได้ทุกวันเลยอ่ะ
รายได้เดือนสามล้านแจกนะ
แจกได้ทุกวันเลยอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวขอสปอนเซอร์มาก็ได้ใครจะทำสปอนเซอร์มามาเลย
เออ
ครับ
มี
อ่า
เพราะว่าชอบมากคือว่าทำบุญน่ะ
สปอนเซอร์มาเลยเดี๋ยวผมไปแจกเองจะกี่พันกล่องก็แล้วแต่ผมมาให้
ใช่ เดี๋ยวทำเองอ่ะ
เดี๋ยวผมมายืนยืนแจกเอง
อ่าชอบ เดี๋ยวเสียสละมายืนแจกค่ะขอสปอนเซอร์นะคะ
ใส่น้ำไปกล่องสองขวดเลยลูก แหมใส่นะ
ขอให้เจริญเจริญรวยรวยเฮงเฮงนะคะขอให้พรนั้นนะคะ กลับสู่ทุกคนเลยนะคะที่มาอวยพรในวันนี้นะคะ
อ้าววันนี้
อ่ะ เห็นแบบนี้แล้วมีความสุขจังใช่ ใช่ถุงมือมันขาวใช่ไหม เออว่าแล้ว เอาข้าวไปยัง เอาไปแล้ว ใช่ค่ะถ้าพอเห็นคนอื่นเขากินเขายิ้มมีความสุขก็มีความสุขนะคะ เมื่อเช้าหนูอ่านข่าวโควงโควิดดูข่าวไม่นอนไม่หลับเลยอ่ะ มันเครียดนะเห็นคนอื่นเครียดเราก็แบบเครียด
มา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 
อ่าสวัสดีค่ะ มีความสุขทั้งครอบครัวนะคะขอบคุณนะคะขอให้ครอบครัวพี่มีความสุขเหมือนกันนะคะ ไปคงไม่ทันใช่ตอนนี้หนูจะบอกว่าไม่ทันแล้วเพราะว่าเนี่ย น่าจะหมดพอดี
กี่คนกี่คนสอง
เพราะว่าเซตสองแล้ว ไม่ไหวกันแล้วปวดหลังแล้ว ปู่ก็เพิ่งไปฉีด วัคซีนมา แล้วก็ผัดข้าวใหญ่เลยจะเป็นลมไหมเนี่ย กินน้ำหรือยัง ดูชุดดูชุดป้ากลัวนะคะ
แล้ววันนี้นะลูกมาให้ทำ
ปู่กิน ปู่กินน้ำก่อนดิ เพิ่งฉีดวัคซีนมาเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแรงไปอีก
เจ๊จิ๋มก็สั่งให้พี่ก็พักนะแล้วก็ให้ สองวัน วันนี้งานหนัก
อยู่ไหนคะอุดมสุขสี่สิบสี่ค่ะตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะข้าว ยังไม่มี
ไม่
ตอนนี้ ยังไม่มีใครมา มาค่ะ
พี่ป้อมตึงได้
<laughs> เด็กดูเด็กคนนั้นมองสงสัยรู้รู้จัก
ไม่ไม่ต้องหุงนะซื้ออ่ะ
ไม่
นี่ไงวินมอไซค์
อ้าวนี่ไงนี่
แจกข้าวค่ะ มาเลยค่ะจะหมดแล้ว
มามามา
ย้ายไปอยู่บ้านใหม่กันหมดนี่น่าจะ happy โอ้โห น่าจะอยู่กันไม่ไหวเขาน่าจะวุ่นวาย
ใครจะเป็น
พอ
คะ
สองร้อยกว่าไม่ใช่สองร้อยกล่องนะ
สองร้อยกว่า
เพราะว่า ย่าเท่าไหร่สองร้อยกว่าเท่าไหร่
เกินเท่าไหร่ทำไม่ด้วยกล้อง
แจกข้างในด้วยในโรงงานเขาเลิกงานมาก็เลยบอกว่าแจกไปเลยใช่เขาเลิกงานมาพอดี
กล่องล่างส่งให้หมดเลยของย่านั้นสองร้อยแล้วนั้นอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ที่พี่นาให้ไปกล่องละหมด
เออ
อ่าอ่า
เก่งสมชื่อเลยครับเพลงเพลงรวยรวย ขอให้เพลงดังนะโก
อันนี้เพลงได้กี่ล้านแล้วนะ
สิบสองล้านแล้ว มา
อีกสามกล่องสุดท้ายนะครับ
สามกล่องสุดท้ายแล้วนะคะใครจะเป็นผู้โชคดี
จะ นู่นไงเขาเลี้ยวมานู่นละ
พี่เก่งออกไปเต้นเลยเหรอ
เออ จะไปออกไปเต้นเลยเหรอพ่อ
พอดีเลยอ่ะ
มันจะดีนะ อ่ะพอดีเลยสองคนพอดีเลยจ้า
ได้กับตั้งสองคนเลย
อันนู้เมียหรือว่าหรือว่าผู้โดยสารถามก่อนดิ
อ่ะ อันนั้นอันนี้ครอบครัวเดียวกันหรือผู้โดยสาร
หมดแล้วครับวันนี้สองร้อย
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว
ไม่เป็นไรจะแจกใหม่ จะแจกใหม่
ไม่เอาน้ำให้เขาไปอีกอ่ะเนี่ย อุตส่าห์เดินมา เหนื่อยไหมจ๊ะ
เนื้อนะคะหมดเนื้อ
ไม่เหนื่อยทำได้อีก
ใช่ก็เพื่อนเขาอ่ะแจ็ค
แจกเท่าไหร่ก็หมดไม่พอไม่พอแจกมีพันก็หมดพัน
แจ็คแจ็ค แจ็คแป๊บโฮเขาจะแจกตั้งห้าพันกล่องใช่ไหมพ่อบอก
ใช่ จะบอกว่าถ้าพี่แจ็คแจกห้าพันกล่องอะตาย
ก็ดูเลยขนาด
พ่อสอง ไป อ้าวมาไม่ทันแล้วอ่ะ
แล้วมา
หมดแล้วค่ะ อ๋อไม่เป็นไรถ่ายรูปก็ได้
โชคดีตัวเอง ตลาดค่ะเออทำขยะ
เอาพร้อมเพย์
จริงๆมัน
อ่ะทีนี้ไปกันหมดแล้วใครจะยกโต๊ะ
เออถูกอยู่แล้วของเราก็ถูกอยู่แล้ว
หมดนะหมดเมื่อกี้เลย รอบหน้า ได้เหรอรอบหน้าเอาแมสไปมาทีหลังเอาแมสไปถ้าหมด
อ้าว
เออเนี่ยโอ้โหยิ่งยิ่งเงียบ
แล้วเอาแมสไปคนละนะ
ข้าวหมดแล้ว
กว่าเลยละทีนี้แฟนพันธุ์แท้เลยลูก
อืม หมดเร็วมากใช่ค่ะสองร้อยทำมาแป๊บเดียวเอง ตอนแรกนะคะจะวางแผนจะแจก ห้าพัน กล่องแต่ว่ากำลังคิดว่า ห้าพัน กล่องเนี่ยมันเยอะจนเกินไปหรือเปล่ากลัวจะแบบแจกไม่หมดแต่เนี่ยสองร้อยแจกแป๊บเดียวเอง ลูกงี้นี่นะย่าจนว่า ห้าพัน กล่องก็แป๊บเดียว ถ้าทำอ่ะ
มันต้องไลฟ์แบบไลฟ์ตอนที่เราเตรียมอ่ะ แล้วคนจะมาเยอะก็ว่าเนี่ยแต่ว่าไปดูไลฟ์แล้ว
ไม่หนูไลฟ์หนูไลฟ์ตอนเตรียมแล้วแต่เขากะเวลากันไม่ถูก ส่วนมากเขาก็มากันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ส่วนส่วนมากวินมอไซค์มาไหนวะ
ใช่ ส่วนมากค่ะจอนจะเร็วกว่าไงพี่
อ่าใช่ใช่
อย่างเห็นคนนั้นไหมเขาเห็นไลฟ์สดเขามาจาก
เออสมุทรปราการอ่ะมาครอบครัวหนึ่ง
สมุทรปราการ แต่กว่าจะมาถึงอ่ะ
เออสมมุติถ้าว่าเราแจกช่วงนี้เขาก็มาไม่ถึงแน่
ใช่ ระวังด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปซื้อแอลกอฮอล์แล้วก็โดดลงในเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวบอกให้พ่อกับพี่จอยไอ้นี่ด้วย
ไม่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 ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วพี่เหม่ง
ไม่ต้องถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาอะไร
เดี๋ยวไว้ไว้ไว้อีกเดี๋ยว
ป่ะเก็บเลย เพราะเดี๋ยวมีมีแจกอีก
แจกอีกอ่ะ ขวดหนึ่ง
วันหลัง
อันนี้
อ่ะเก็บโต๊ะกันเลยจ้ะ มาอ่อนนุชแปดสิบแปดด้วย แน่
ลูกผู้ชาย
อ่ะ sorry จ้า sorry ค่ะ รักมาก <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs>
แม่มาขายลูกชิ้นเลยไม่ได้กินเลย
อืมหนูเลิกขายลูกชิ้นนานแล้ว หนูไปไอ้นี่แล้วขายขายอย่างอื่นแล้วขายเสื้อผ้าแล้ว สาธุค่ะสาธุค่ะแม่ป้ายพรุ่งนี้แจกอีกไหมพรุ่งนี้น่าจะยังไม่มีเนาะแต่เดี๋ยวถ้าจะมีแจกเดี๋ยวจะขอเป็นแจ้งล่วงหน้าเพราะว่าบางคนมาไม่ทันจริงๆถ้าหมดแล้วแจกแมสต่อแจกไปแล้วค่ะแมส เนี่ยบางคนเขาก็เพิ่งมา พี่พ่อแม่งลงไลฟ์เลยแล้วกันนะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยุธยาด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากกินอาหารตามสั่งอร่อยๆนะคะเข้าไปในซอยอุดมสุขสี่สิบสี่นะคะ เข้าไปสุดซอยอ่ะเกือบสุดซอยอะค่ะจะมี ที่จอดรถกว้างๆเลยอยู่ทาง ซ้ายมือเข้าไปทานข้าวกันได้โอเค เพราะว่าเป็นร้านของ ย่านะคะเป็นร้านของแม่พี่เก่งนะคะใครที่มาก็อาจจะเจอพี่เก่งอยู่ที่ร้านข้าวบ้างโอเค เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะลาทุกคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ